แต่อุ๋งอิงมาสู่สายใหญ่คิดว่ากระแสหน้าเวทีเราอุ๋งอิงมีผลไหม
มีผลแห้ง มีผลแห้งนะคะ ถือว่า ดีใจนำน้องค่ะ เป็นโอกาสดีของน้องนะคะ เป็นช่วงจังหวะชีวิตของเขา เพราะว่าจริงๆแล้ว จุดคำว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงสุสายใยนี่ผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ผ่าน
สุสายใยผ่านมาแล้ว
ฐานะรุ่นแม่รุ่นพี่
ค่ะ ถือว่าผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าดีอกดีใจสำหรับ คนที่อยากเป็นศิลปินแล้วประสบผลสำเร็จก็จังน้องจังสิก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเร็วอายุ 16 ปีนึงนะคะ แต่ความสามารถแล้วก็
นะ ตอนนั้น สู่สายใยอายุเท่าไหร่ตอนที่กอดน้องแน่นๆเนี่ย
18 19 ค่ะ
โอ้ยังเป็นสาวสำน้อยต่อแท้ขึ้นกันตัวนั้น
แม่น 18 19 ปีค่ะบอส
เขาเป็นจังใดจังไหนเขามีอย่างจะไม่ต้องมีทำให้คนผู้เฒ่าผู้โถได้น้ำตาไหลชีวิตสุขก็ต้องมึง หรือมีหรือได้มึงชีพได้มึงยังเสียผู้เฒ่าหน้าเวทีมันละว่าน้ำตาไหลยังเสีย
ค่ะ
เกิดจากยังสูงมองว่า
หนูว่า ด้วยพรสวรรค์ของเขา ด้วยความสามารถของเขา และก็ด้วยน้ำเสียงของเขา ซึ่งมีพลังเสียง ซึ่ง แล้วก็เป็นเด็กน้อยที่เป็นตาฮักนะคะ เป็นเด็กน้อยที่เป็นตาฮักน่ารัก แล้วก็น่าเอ็นดูนะคะสำหรับในสายตาของมิตรรักแฟนเพลงอีพออีแม่เฮาสำหรับตัวหนูเองหนูก็ว่าน้องตาฮัก น้องน่ารักนะคะ
เพิ่นหยอกเพิ่นเห็นหน้าเพิ่นบัดดีบ่เพิ่นหยอกบ่
แมน หยอกค่ะหวัดดีค่ะ แล้วก็กอดกันกระเอื้อย
อ๋อ
กอดกันนะคะ ก็ถือว่าน้องโอเค น่ารักมากค่ะ ก็ความเป็นตาฮักของน้องจังซี่ล่ะเฮ็ดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแพงนะคะจังใดก็ฝากน้องอุ๋งอิ๋งนำเด้อพี่น้องเด้อนะคะฝากอีหลาน้อยฮักแพงกันไปจังซี่โดนๆจ้า
ต้องถามจริงๆ
ค่ะ
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงตั้งแต่อุ๋งอิงมานี่ น้องมองว่าอุ๋งอิงนี่16 ปีนี่ กระแสมาหรือเพลงติดหนึ่งมาแรกนี่ ฝ่ายว่ามันเกิดจากหยังหรืออะไรยังไงอุ๋งอิงแบบนี้
หนูมองว่ามันเกิดจาก มันเป็นเขาเอิ้นว่าพรสวรรค์น้อง พรสวรรค์ของน้องมีมาตั้งแต่เด็กแล้วบวกกับการที่น้องเป็นคนที่มีพรแสวงแล้วก็บวกกับ น้องมีแรงผลักดันที่เกิดจากครอบครัวสิ่งรอบด้านที่ทำให้น้องต้องแบบต่อสู้แล้วน้องก็พยายามจนมาถึงจุดนี้จน มาสมัครสาวน้อยเพชรบ้านแพงในอายุ16 ปีเป็นอีหยังที่ ขนาดหนูนี่หนูยังรอแบบว่าจนหนูจบป.ตรีได้พี่น้องหนูจึงกล้ามาอยู่นำหมอลำหมู่แต่น้องเนี่ยถือว่า มันต้องมีความจำเป็นขนาดใดมันต้องมีความตั้งใจมีความมานะขนาดใดจึงตัดสินใจมาตั้งเร็วขนาดนี้ แล้วก็อันนี้คือเป็นพื้นฐานที่หนูรู้สึกอะนะคะสำหรับหนูที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นพื้นฐาน ในความรู้สึกลึกๆของน้องที่ทำให้น้องต้องต่อสู้บัดนี้ มันมาบวกกับพรสวรรค์ของน้องที่สวรรค์ให้มาแล้วน้องแสวงต่อ อยากมาต่อยอด ถือว่าเป็นการต่อยอดที่เร็วก็เป็นการดีเช่นเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่า พอเราเติบโตในเส้นทาง แห่งสายการอาชีพเร็ว เราก็จะไม่ได้ไปเสียเวลากับการที่จะต้องไปลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องราวต่างๆที่เราจะต้องไปเจอ ก็คือคันเฮาเลือกมาในทางที่เฮาถนัดตั้งแต่แรกมันก็จะไม่ได้เสียเวลาเปล่าแล้วก็ ไม่ได้เสียความรู้สึกหรือเจอประสบการณ์ที่มันล้มลุกคลุกคลานมากมายหลายพอน้องเลือกทางที่มันใช่สำหรับน้องแล้วยิ่งมัน เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนำพี่น้องค่ะมันเป็นอีหยังที่แห่งนี้คือ เป็นที่มีไว้สำหรับการสร้างศิลปินการสร้าง ผู้สืบสานวัฒนธรรมที่แท้ทรูค่ะพี่น้องค่ะสำหรับน้องฝ้าย แล้วก็ คือถ้ามองในมุมหนู หนูมองว่าน้องเป็นคนที่มีความอดทนความเก่งความตั้งใจสูงมากๆด้วยความที่ว่าแบบกระจังที่ว่านั่นแหละค่ะด้วยพื้นฐานครอบครัวที่น้องต้องดิ้นรนหลายๆอย่างก็เลยเฮ็ดให้น้องเป็นคนที่เก่ง ขยันอดทนแล้วก็เฮ็ดให้น้องมีมื้อนี้ หนูว่าไม่แปลกสำหรับการติดหนึ่งมาแรง ในวัย16ปีแล้วเพียงแค่เวลาไม่ถึงเดือนหนูว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าด้วยความสามารถของน้องแล้วก็ด้วยโอกาสที่น้องได้รับจากบอสต่างๆแล้วก็โดยสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบันที่เขาสร้างมา แล้วน้องก็เป็นดาวที่แม้แต่หนูวันนั้นหนูได้ยินแค่เกิน
เมื่อสมัครเมื่อแรก
แมน
ไฟ นั่นบ่
เป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวที่ขึ้นไปยืนฟังน้องมื้อนั้น
อ๋อ
หนูไปยืนจอบฟังอยู่ข้างเวที คือเต้นหนูอยู่ข้างเวทีหนูได้ยินน้องเกิน หนูได้ยินน้องเกินหนูก็เลยว่า
ไฟก็ไปยืนมั่งบนเวทีคนแรก
แมนแมนค่ะเพราะหนูได้ยินน้องเกิน หนูน่ะเป็นคนที่ แนวหนูเป็นคนเรียนลำเนาะค่ะพี่น้องหนูสิรู้สึกว่า หนูสิมี หนูก็ด้วยความที่ว่าหนูอาจจะมีความแบบติดมีความศิลปิน ในตัวเจ้าของก็สิแบบหลายแหน่จักหน่อยหนูเลยสิเป็นคนมัก เฮ้ย คันได้ยินคนลำขาดๆได้ยินคนลำแบบหองๆหนูสิเป็นอิหยังที่แบบ
อ่า
หนูสิเป็นแบบมาถูกใจแท้จั่งซี้นะค่ะ แบบว่าหนูฟังอยู่ในเต็นท์กำลังสิแต่งหน้าค่ะมื้อนั้น
นั่น มือนั่นหมอลำมันเป็นงวกเบิ้งไปแล้วแต่ว่าตัวก็เป็นหนึ่งในผู้นั้นงวกเพราะขึ้นไปยืนเบิ้งบนเวที
แม่น บ่แม่นง่วงธรรมดาหนูย่างไปเลย
อ่า
หนูกำลังสิลงรองพื้นหนูวางพับลงหนูก็เลยว่าบ้า อีน้อยๆนี่มันเกินดีแท้หนูว่า
อ๋อ
ไปฟังไปเบิ่งหน้าเบิ่งกันนะหนูว่า
อีน้อยๆนี่คือห้องเพลงดีแท้
แม่นค่ะหนูว่าบ้าอีน้อยๆนี่มันมาถูกใจแท้หนูว่าหนูก็เลยย่างออกจากเต็นท์ย่างออกจากเต็นท์ มายืนเบิ่งน้อง อันนี้ก็ได้ยินน้องเกิน
อีน้อยๆคือเสียงหลายแท้นั่นสิว่า
แม่นหนูว่า
เสียงไงแท้
หนูคิดว่าตอนหนูบ่ทันได้ย่างมาเห็นบ้ามันต้องผู้อ้วนส่ำข่อยแท้ล่ะเด้อหนูว่า
โอ้คาดว่าเสียง
หนูว่ามันต้องเป็นผู้อ้วนๆสูงๆแท้ละเด้อหนูว่ามันสิบ่16 ปีด้วยซ้ำค่ะพี่น้องก็คือ พอไปยืนดูแล้วหนูยิ่งเห็นว่าแบบตัวแค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วพอร้องจบเพลงบอสว่า
อ่า
อีหลาแนะนำตัวนะลูกน้องอุ๋งอิ๋งจ้าอายุ16 ปีหนูเองอึ้งค่ะกว่าเก่า
โอ
โอ้หนู 16 ปี
้
มันแม่นอยู่ล่ะคือน้องบ่ได้เรียนรำมาแบบหนู คือคันจั่งหนู16 ปี หนูเอาว่าง่ายๆหนูก็บ่ได้ว่าหนูสิรำขาดเดะค่ะ16 ปีนี่ ก็ยังว่าก็ยังต้องทักทีเที่ยคอยเรียนคอยศึกษาไป แต่ด้วยความที่ว่าหนูเรียนรำมาตั้งแต่13ความรู้สึกหนูมันเลยแบบมันอินกับเรื่องอะไรแบบนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ว่า
อ่า
เรามีความแบบเป็นศิลปินในสายเลือดในตัวเจ้าของสูง แล้วพอหนูเจออะไรแบบนี้หนูแบบ หนูวางพับรองพื้นหนูย่างไปฟังหนูย่างไปฟัง เห็นอายุ16 ปีหนูแบบ เอาใจไปเลยหนูว่า เอาใจไปเลย คนบ้าอะไร16 ปีแล้วบ่ได้เรียนรำ คือบ่ได้เรียนรำมาแบบ แบบขุดเถิงแล้วจั่งมาวาจั่งซี้แหมพี่น้อง
อ่าอ่า
คือเหมือนยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่ แต่ว่าเก็บรายละเอียดในการแบบร้องเพลงได้มากขนาดนี้เป็นอะไรที่แบบ โอ้น่าทึ่งมากๆ ถือว่าน้องมีความตั้งใจสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือคันเป็นคนเรียนรำมารำได้มันบ่แปลกแม่นบ่คะ
อ่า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 
แม่น คือจั่งหนูเรียนอันคันว่าได้นี่ถึง
แต่ว่าน้องเขาก็เรียนรับสิ่งอยู่แต่ว่ายังไม่ครบยก
แม่น
เพิ่งว่าจะเริ่มยกเดียว
เรียนรำปีเดียวนี่ยังถือว่าต้องใช้เวลาในการฝนแข้วอีกหลาย เนี่ย คือน้องยังใช้เวลาฝึกรอบบินยังไม่เยอะเลย แล้วคิดว่ารอบบินไม่เยอะแต่ร้องได้ขนาดเนี้ยคือ จะมีความตั้งใจมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหนูเห็นน้อง คือความเอ็นดูเนาะแบบเราคือเราก็เอ็นดูว่าแบบทำไมเก่งจังแล้วมารู้story ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ว่าน้องฝ้ายก็จะเป็นคนที่ มัก คือจั่งบอสก็รู้ปกติย่างสากไอ้โจได้เลยก็อ้ายหวัดดีจ้าให้ย่างกลับเต็นท์บ่ค่อยได้สุงสิงกับผู้ใด แต่ก็จะแบบแอบมอง
อ่า
แอบมอง แอบสังเกต แอบใส่ใจอยู่ไกลๆอยู่เสมอไม่ว่าใครก็หนูจะเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดทุกคนอยู่เสมอ แต่เพียงแค่ว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยได้แบบสุงสิงกับใครมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ